Hello what's up guys อยู่กับผมเจค Bon Ball นะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Modern Warship ที่คุณเห็นคือเจ้า Mirage IVP นะฮะสำหรับเจ้านี่เป็น bomber ในกิจกรรม หกหมื่น แต้ม กิจกรรม Pirate Fiesta ล่าสุดที่เข้ามานะครับ ที่จะหมดในอีกประมาณไม่ถึง สิบ วันสำหรับเจ้านี่เนี่ยก็วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวเพราะว่าเพื่อนๆน่าจะได้กันหมดแล้วแหละ จะได้มาทดสอบความแข็งแกร่งหรือความพิเศษของมันด้วยกัน โอเค เรามาพูดถึง status ของเจ้านี่นะฮะ เจ้านี่เป็น bomber เหมือนกับ hypersonic นะ แต่จริงๆก็เร็วอยู่ แต่ไม่ได้เร็วมาก ความเร็วอยู่ประมาณ เก้าร้อยหกสิบ นะสำหรับเจ้าลำนี้ สูงสุดเนี่ยอยู่ เก้าร้อยหกสิบ เห็นไหมฮะ เก้าร้อยหกสิบ ส่วน status ของมันเนี่ยเราพูดถึงก่อนก่อนเริ่มเลยแล้วกันนะฮะสำหรับเจ้า Mirage Mirage นะครับความแข็งแกร่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย แล้วก็ถ้าเราไม่เร่งเครื่องเลยเนี่ยความเร็วต่ำสุดจะอยู่ประมาณ แปดร้อยยี่สิบ โดยประมาณนะฮะ แปดร้อยยี่สิบ หรือประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดยี่สิบเอ็ด นอต เมื่อเร่งเครื่องแล้วเนี่ย Afterburner สามารถเร่งได้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสี่ นอตเลยนะฮะ แล้วก็ความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดแปดสอง นอตโดยประมาณ ส่วนระยะเรดาร์อยู่ที่ สิบหก กิโลเมตรนะครับ ไกลมากสำหรับ bomber แล้วก็ระยะโจมตีปกติอยู่ที่ สี่จุดสาม กิโลเมตร ความคล่องตัวอยู่ที่ หกสิบห้า ครับ เลี้ยวดี เลี้ยวดีเลยแหละ แล้วก็ burst หนึ่งจะอยู่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะฮะ เรามาลองโจมตีกันว่าอาวุธแต่ละอย่างของมันมีอะไรบ้าง อันแรกครับ เอ เอส เอ็ม พี เป็นจรวดความเร็วสูง หัวรบนิวเคลียร์ของฝรั่งเศสนะฮะ เจ้านี่จะทำ damage ได้ลูกหนึ่งเนี่ยแรงมากเลยนะ จะยิงออกไปด้วยความเร็วสูงสุด ทำ damage หกหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบห้า หรือว่าลูกหนึ่งเนี่ยประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็มีแรงกระจาย หนึ่งหมื่น ระยะกระจาย หนึ่งร้อย เมตรด้วยนะครับ ระยะยิง สิบ กิโล มีทั้งหมดด้วยกัน สาม ลูก เจ๋งปะล่ะกับเจ้านี่เนี่ย reload ทั้งหมด สิบเจ็ด วินะ ใช้เวลา reload อยู่เหมือนกัน แล้วก็ความเร็วสูงสุดเนี่ยเริ่มจากต่ำสุดก่อนเลยแล้วกัน ความเร็วเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดสามแปด นอต เพิ่มทีละ หกสิบ นะครับ ไปถึง ห้าร้อยแปดสิบสามจุดหนึ่งห้า นอต แต่ missile เนี่ยมีความบางมาก เลือดของ missile มีอยู่ สามสิบ เท่านั้นเอง ใช้เวลาล็อกเป้า สาม วินะฮะ ใช้เวลานานเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะยิงทีหนึ่งก็ต้องคิดให้ดี อันที่สองเป็นอามัด อามัดระยะยิงไม่ไกลนะฮะ อามัดระยะยิง เจ็ด กิโลเมตร missile อันที่สองนะ เจ็ด กิโลเมตร แล้วก็ยิงได้ลูกละ สองหมื่นสองพัน ออกทั้งหมด สอง ลูก ไม่มีแรงกระจายนะครับ ทั้งหมด สี่หมื่นสี่พัน มีทั้งหมด สี่ ชุด ยิงออกทีละสองลูกนะ delay ลูกละ ศูนย์จุดห้า reload ทั้งหมด สิบสอง วิ เจ้านี่เป็น automatic ไม่ต้องเล็งเนาะ ก็ล็อกยิงได้เลย ความเร็วต่ำสุดอยู่ที่ หกสิบแปดจุดศูนย์สาม นะครับ เมื่อเริ่มต้นแล้วก็เพิ่มทีละ หกสิบ ไปถึง สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหกห้า เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมมองว่าน่าจะโจมตีได้ระยะประมาณ แปด กิโลดีที่สุด ล็อกเป้าไม่นานนะฮะ หนึ่งจุดห้า วิต่อมา missile ที่สามครับ เป็น Laser Guide ของฝรั่งเศสนะฮะ เจ้านี่ลูกละ สามหมื่น เลยนะ แล้วก็ยิงออกไปเนี่ย ได้สองลูกนะครับ และมีแรงกระจายลูกละ ห้าพัน ด้วยระยะ สามร้อย เมตร ระยะยิง สิบสามจุดสามสาม กิโล ทำให้ทำ damage ได้ถึงประมาณเกือบ เจ็ดหมื่น เลยเห็นไหมฮะ หกหมื่นเก้าพันห้าสิบสาม burst หนึ่งใกล้เคียงฮะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เกือบ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน แล้วนี่มี delay ออกลูกก็ ศูนย์จุดสี่ วินะฮะ reload สิบสี่ วิ ยิงออกไปเนี่ย ความเร็วเริ่มต้นอยู่ที่ สิบเก้าจุดสี่สี่ นะฮะ เพิ่มทีละ สี่สิบ ไปถึง สามร้อยสิบเอ็ดจุดสอง น็อต เท่ากับว่าเจ้านี่ต้องยิงยิงก่อนอันแรกเลยนะ แล้วก็ความเร็วของมันเนี่ยไม่ได้เร็วมาก เลือดของมันลูกละ สองร้อย นะ ทำให้การโจมตีโดนโจมตียาก แต่ก็ไม่พ้น เอส สี่ร้อย อยู่ดี สอยได้แน่นอน โอเค ลองทำ damage ใหม่อีกทีฮะ damage ไม่ต่อเนื่องนะฮะ สามแสนสี่ laser guide มีสองชุดเท่านั้นเอง อืม สี่แสนนั้นเนี่ย สี่แสนเก้าหมื่นครับ สำหรับอาวุธของมันทั้งหมด โดยการทดสอบจริงนะฮะ สำหรับ Mirage เนี่ยเขา confirm ว่าจะทำ damage ได้ประมาณ ห้าแสน นะครับ ห้าแสนหนึ่ง โดยประมาณ แต่ที่ผมทำไปเนี่ยก็คือจะเห็นเลยว่าจะอยู่ประมาณ สี่แสนเก้า ก็ใกล้เคียงครับ ไม่ไม่น่าเกลียด เดี๋ยวเราไปลองเอา bomber ยิง bot กันดู ส่วนชีวิตจริงก็เดี๋ยวเล่นสักเกมหนึ่ง เอา Mirage ยิงเครื่องบินไว้ เฮ้ยจะจบเร็วจบช้านะฮะ เริ่มเลย สิบนาที จะจบกี่นาที ผมเอาไม่เกินเจ็ดนาที น่าจะจบ ง้อมันไง บินเกียรติปะล่ะ ดูว่าผมจะแตกกันเปล่า จริงๆมันต้อง spot นะฮะ แล้วก็ยิงจากระยะไกล เฮ้ย เอ เอ มันไม่ยิงผมวะ ดีวะ เอ้า ไอ้ห่า เอ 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 เคลียร์ laser guide เราได้ เฮ้ย นิวเคลียร์เราก็เคลียร์ได้ ยังไงวะเนี่ย ผมว่าไม่ธรรมดาแล้วว่ะ มันบางไปปะวะ เอ้ย แม่ง มันเคลียร์เราได้ฮะ ไปตายซะ เฮ้ย มันเคลียร์เราได้ <laughs> งานเข้าอ่ะ Mirage กำว่ะ Mirage missile กำมาเนี่ยไปเล่นไปยังโดนเคลียร์ได้นะเนี่ย เคลียร์ได้ไหม เคลียร์ไม่ได้หรอก ต้องเข้าหมดเรียบร้อยเสร็จเรานะฮะ
Enemy warships destroyed. Good job.
นี่ไงเคลียร์ได้เหรอเคลียร์ได้เหรอ แต่ เอ เอ มันไม่ยิง bomber เราเลยวะ หรือเราเป็น bomber ล่องหนวะ นี่ไงเออกระจายไปล่ะ
New contact, Captain. Detecting auxiliary noises overhead.
เราโดนโจมตีแล้วฮะ เราต้องปกป้องตัวเองก่อน อุ้ย บันเทิงแล้ว เฮ้ย เอาดิ เอาดิ มีเรือคุ้มกันเว้ย ตอนแรกจะจบในสามนาทีไม่ได้จบเลย
I'm seeing a flash on the radar. The enemy ship has been destroyed.
ตุยคาคูนี่แม่ง เอ เอ เยอะจริงๆ โอ้ย ฉันจะเติมของอะ ไม่เด้ไม่เด้ขอเติมหน่อยได้ไหม ไม่พออีกแต้ม บินสักรอบหนึ่งก่อนนะ <coughs> แล้วมันไม่เห็นด้วยนะ บินกลับเลยเพื่อน โอ้มันกันได้หมดเลยอะ ดูที่โดนสกัดหมดปะ โดนสกัดหมดเลย มันกำนะเนี่ย เอาจริงนี่ถ้า เอ เอบอทสกัดได้นี่คือต้องคิดแล้วนะ ถ้า เอ เอบอทสกัดได้จบแล้ว เติมหน่อยซีวี โอ้โหโดนสกัดหมดเลยฮะโดนซูยาคุเล่นหมดเลย ตอนนี้ปัญหาคือเรือดำน้ำอยู่ไหนเนี่ย เรือดำน้ำจ๋าฉันมาแล้วจ้ะ อยู่นี่แล้วนะ เรือดำน้ำหายไป เรือดำอยู่ อย่าบอกนะดิเมซิตี้ดำทั้งเกมอ๋ออยู่นี่ เมาส์ผมเป็นอะไรไม่รู้วะ ดึง โอ้โหเกือบดึงไม่ได้ เอาไปชุดหนึ่ง ดีแล้วเรามี missile จาก เครื่องบินมาช่วยโจมตี bye bye นั้นเดี๋ยวเราไปจบด้วยนิวเคลียร์ได้ปะ โดนกาปาเราเล่นแตกละมั้ง แต่การตีวงเลี้ยวนี่แบบจอดนี่คือคือแบบ ยากมากเลยนะ สวย เอ่อ Mirage โอเคผมว่าได้เวลาสรุป Mirage แบบจากการเล่นกับบอทแล้วนะฮะคือมันเป็นอะไรที่แพ้ เอ เอ มากเพราะฉะนั้นเนี่ยลำนี้นี่ missile แพ้ เอ เอ จัดเลยฮะถ้าเล่นแบบ โอ เอส ยู นะเป็นเป็นของ Art Coin นะผมว่าน่าจะสกัดได้หมดทุกลูกเลยเนี่ยหรือไม่ก็เล่นเป็นพาราสเนี่ยนะครับน่าจะสกัดได้นะฮะ